สวัสดีค่ะ ผลงานการแสดงของอดีตนักแสดงสาวเมแกน มาร์เคิลในซีรีส์เรื่องดังเรื่องสูท ประกอบด้วยฉากเซ็กซีนอันเร่าร้อน กับพระเอกของเรื่องเป็นจำนวนมาก และเมื่อเจ้าชายแฮร์รี่ทรงไป search ดูบน Google พระองค์ทรงสะเทือนพระทัยด้วยความหึงหวง ถึงขนาดที่ทรงต้องพบจิตแพทย์ และต้องใช้วิธีบำบัดรุนแรง คือวิธีช็อกไฟฟ้า กว่าที่จะหายขาด สามารถเอาภาพเซ็กฉ่ำร้อนทั้งหลายให้พ้นออกจากพระเศียรได้ เจ้าชายทรงเขียนเล่าไว้ในหนังสือบันทึกความทรงจำของพระองค์เอง ชื่อเรื่องว่า Spare เจ้าชายแฮร์รี่ทรงเปิดเผยว่า พระองค์ตั้งใจ search บน Google หาคลิปฉากเซ็ก X-rated ที่ดาราสาวชาวอเมริกัน นามว่าเมแกน มาร์เคิลแสดงในซีรีส์ทีวีเรื่องดัง เรื่องสูท ในช่วงที่ทรงเริ่มออกเดทครั้งแรกกับดาราสาว เจ้าชายทรงบันทึกไว้ในหนังสือบันทึกความทรงจำเรื่อง Spare ทั้งนี้ทรงเขียนยอมรับว่าทรงคิดผิดที่ไปดูลีลาในฉากเลิฟซีนเหล่านั้นทางออนไลน์ เพจซิก สื่อหัวสีจอมฉูดฉาดของอังกฤษนำเสนออย่างนั้น กล่าวคือ พระองค์ทรงต้องรับการรักษาด้วยวิธีช็อกไฟฟ้ากว่าจะหายขาด และสามารถเอาภาพเซ็กฉ่ำร้อนทั้งหลายให้พ้นออกจากพระเศียรได้ พระราชโอรสพระองค์สุดท้องของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามแห่งสหราชอาณาจักร ทรงเขียนเล่าถึงเมแกน มาร์เคิลผู้มีวัยแก่กว่าพระองค์สี่ปี และปัจจุบันนี้ได้เสกสมรสกับพระองค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว News ดอท คอม เอ ยู สื่อออสเตรเลียรายงาน